เชื่อไหมครับว่าอากาศในอาคารสกปรกกว่านอกอาคาร3-5 เท่า เพราะเราอยู่ในอาคารเนี่ยอยู่ในห้องที่ปิดประตูปิดหน้าต่างแล้วก็เปิดแอร์การถ่ายเทอากาศไม่ดีนะในห้องก็จะเกิดเรื่องของการสะสมของเชื้อนะเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าอากาศพออากาศไม่ถ่ายเทเนี่ยเชื้อมันก็โตเร็วเชื้อจุลินทรีย์แบคทีเรียเชื้อราเนี่ยก็โตได้ง่ายเพราะเมื่อมันโตมันก็มันเกิดกลิ่นขึ้นมา ประกอบกับในห้องมีเฟอร์นิเจอร์ใหม่ ก็จะมีเรื่องสารฟอร์มาลดีไฮด์แล้วก็สีที่บางทีเราทาสีใหม่หรือสียังแห้งไม่สนิทหรือยังระเหยไม่หมดก็จะมีเรื่องของ VOC สารประกอบระเหยเร็ว แล้วก็เรื่องคาร์บอนไดออกไซด์จากลมหายใจออกของเรา เมื่อสะสมเข้าไปมากๆก็ทำให้รู้สึกว่าในห้องเนี่ยมีอากาศเสียอยู่เยอะเรื่องการถ่ายเท ประกอบกับนอกบ้านมีPM 2.5 ก็ไหลเข้าไปในห้องอีกทำให้ในห้องมันสะสมทุกอย่างไอ้สิ่งสกปรกหลายอย่างไม่ถ่ายเท ดังนั้นเมื่อเราไม่สามารถเปิดประตูหรือเปิดหน้าต่างได้ เราก็ควรจะมีเครื่องเติมอากาศในห้องที่เข้ามาเอาอากาศใหม่นะฮะที่สะอาดบริสุทธิ์เข้ามาแทนที่อากาศเดิมทำให้เราหายใจสดชื่นขึ้น ห้องก็จะสะอาดขึ้นกลิ่นก็สดชื่นขึ้นครับ